สวัสดีทุกคนจากสัตหีบภูตาหลวงค่ะสำหรับวันนี้นะคะสุภัคก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาโทรศัพท์ samsung นะคะทุกรุ่นเลยนะคะหน้าจอเกิดปัญหาจอเหลืองเห็นไหมคะยิ่งบางคนนะคะเพิ่งเปลี่ยนจอมาใหม่นะคะแล้วเจอจอเหลืองแบบนี้นะก็ตกใจนะคะโอ้ทำไมจอเสื่อมสภาพเร็วจังนะคะจอมีปัญหาหรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้สุภัคกดให้ดูพื้นหลังสีขาวนะคะจอเหลืองอ๋อยเลยเห็นไหมคะไม่สวยเลยนะคะดูเก่านะคะเดี๋ยวเรามาลองแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันดูนะคะวิธีนี้ไม่ต้องเสียตังค์และไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะคะวิธีการขั้นตอนแรกเลยนะคะให้เราไปกดที่ setting นะคะหรือว่าตั้งค่านั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของมันก็คือรูปฟันเฟืองนะคะอ่านี่เห็นไหมกดเข้าไปหนึ่งทีนะคะมาหน้านี้นะคะก็เลื่อนหาคำว่าจอภาพนะคะอ่ะอยู่ไหนเอ่ยเป็นสัญลักษณ์สีเขียวนะคะอ่านี่เห็นไหมเจอไหมอ่านี่สุภัคเจอแล้วกดเข้าไปหนึ่งทีนะคะหลังจากนั้นให้เราไปเลือกบรรทัดที่สามนะคะหัวข้อภาษาอังกฤษเขียนว่า Eye Comfort Shield นะคะซึ่งสังเกตดูดีๆนะคะข้างล่างนะคะภาษาไทยมันเขียนว่าเปิดตลอดเวลานะคะให้เราทำการกดปิดเลยนะคะเป็นไงคะหลังจากที่เราคลิกปิดเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็กลับมาสีสว่างเหมือนเดิมเลยเห็นไหมทุกคนแต่ยังไม่พอนะคะเรายังไม่สะใจนะคะไปดูบรรทัดต่อมานะคะให้เราเข้าไปกดตรงโหมดหน้าจอนะคะเปลี่ยนจากโหมดเอ่อธรรมชาตินะคะเป็นโหมดสดใสนะคะบรรทัดที่หนึ่งนะคะติ๊กไปเลยนะคะสุภัคติ๊กเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเพียงเท่านี้เองโทรศัพท์ก็กลับมามีหน้าจอที่สดใสเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวสุภัคจะลองกดให้ดูนะคะเห็นไหมพื้นหลังสีขาวก็ไม่เหลืองแล้วนะคะเออง่ายๆนิดเดียวเองนะคะเราไม่ต้องเสียตังค์เลยสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ samsung ทุกรุ่นเลยนะคะถ้าอยู่ดีๆจอเกิดเหลืองขึ้นมานะคะเป็นไปได้ว่าเราไปกดโดนเอ่อการถนอมสายตานะคะตัดแสงสีฟ้าโดยไม่รู้ตัวนะทำให้จอนั้นดูเหลืองดูเก่านะคะแต่สำหรับใครที่มันแก้ไม่หายนะทำยังไงก็ยังเหลืองอยู่นะคะเป็นไปได้ว่าโทรศัพท์ของคุณนั้นจอเกิดเสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะหรือว่าเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะซึ่งคลิปที่สอนเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถดูได้ในช่อง Panda Phone ด้วยเช่นกันนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ทำตามคลิปแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาหน้าจอเหลืองได้นะคะเอ่อก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภัคในช่อง Panda Phone ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สุภัคต้องกลับบ้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้